สวัสดีค่ะครูเฟิร์นมาสรุปเนื้อหาของคลาส Science วันนี้ให้นะคะ เราจะทวนกันก่อนด้วยอันนี้มา three kinds of living things in an ecosystem อันนี้ต้องได้แล้วนะ อ่าสามสามชนิดของสิ่งมีชีวิตใน ecosystem อะถ้าไม่ได้วิดีโอนี้จะเป็นเหมือนวิดีโอสุดท้ายแล้ว ที่จะทวนให้นะคะ อะ producer แปลว่าอะไร ถ้าใครเรียนหลักสูตรภาษาไทยด้วย producer แปลว่า ผู้ผลิต อะ producer หรือว่า autotroph นะคะ ผู้ผลิตทำอะไรได้ โอ้ ดูลายมือ เอาใหม่ เขียนใหม่อะผู้ผลิต ผู้ผลิตทำอะไรได้คะอะ can make their own food. A producer can make sorry, producers can make their own food. สร้างอาหารได้เอง ซึ่งการสร้างอาหารได้เองของเขาเนี่ย เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมอะซึ่งการสังเคราะห์ด้วยแสงภาษาอังกฤษคือ photosynthesis photosynthesis การสังเคราะห์ด้วยแสง ทีนี้สังเคราะห์ด้วยแสงได้เพราะว่ามีอะไรคะ นอกจากมีแสงแล้ว มีน้ำ มีคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเนี่ย ต้องมีอะไรด้วยอะ They have green pigment which is called chlorophyll. เขามี chlorophyll เขาก็เลยทำ photosynthesis ได้ ก็เลย make food ได้ ซึ่งพวกเนี้ย อะ หลักๆแล้ว mostly producer most of producer are plants ส่วนใหญ่เป็นพืช แต่ว่ามีบางตัวที่มันไม่ได้เป็นพืชแล้วมันเป็น producer ได้ ก็คืออะไรก็ตามที่มันมี green pigment ที่เรียกว่า chlorophyll นะคะ อย่างเช่น algae นะสาหร่ายนะหรือแบบไอ้ที่แบบเหมือนไอ้ algae เนี่ยมันเป็นสาหร่ายเขียวๆเหมือนตะไคร่น้ำแบบเนี้ยค่ะ ที่เกาะตามหินอะไรแบบเนี้ย เกาะตามน้ำที่มันไม่ค่อยไหลแรงอะ มีคลอโรฟิลก็ทำเป็นโปรดิวเซอร์ได้ โอเคปะถัดไป Consumers consumer เนี่ยคือผู้บริโภค consumer แปลผู้บริโภค อย่างในภาพเนี่ยเห็นไหมมีแต่ animal ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้น all animals are consumers. All animals are consumer เพราะนั้นต้องแยกออกแล้ว ถ้าให้ชื่อมารู้ว่าเป็นชื่อ plant จัดไปทำไมเลย producer ถ้าให้ชื่อมาเป็นชื่อ animal จัดไปทำไมเลย consumer แล้ว decomposer คืออะไรจำได้ไหม decomposer คือ อ่ะถ้าแปลไทยคือผู้ ย่อยสลายแล้วทำไมทำอะไรชีวิต ก็เนี่ย decompose ค่ะ ย่อยสลายพวก dead bodies ทั้งหลายซากตายที่ตายเกลื่อนทั้งหลายเนี่ย อ่ะ decompose ไป ย่อยไป แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ดูดซึมของเขาไป แล้วเขาก็จะเหลือทิ้งไว้เป็น minerals เป็นแร่ธาตุ กลับสู่ดิน หรือสิ่งแวดล้อมบริเวณนั้นอีกครั้ง พืชก็ใช้ วนไปแบบนี้นะคะ ซึ่งผู้ย่อยสลาย example of decomposer แน่นอนไม่ใช่ plant ถูกไหมเพราะ plant เป็น producer แน่นอนไม่ใช่ animal ใช่ไหมเพราะ animal เป็น consumer เป็นอะไรได้อีกอะ เพราะฉะนั้น decomposer เป็นอะไรได้อะ Living things that are not plants and animal which might be fungi เห็ดรา เห็ดคือ mushroom ราคือ mold ในคลาสเขียนให้แล้วไม่รู้จดไหม ในเนี้ยวิดีโออ่ะ เขียนให้ชัดเจนขนาดเนี้ยจดเนาะอ่ะ fungi นะคะ เป็น mushroom and mold คือเชื้อรา แล้วก็พวกแบคทีเรีย อ่ะเป็น decomposer ได้ อ่ะตรงนี้ต้องได้แล้วนะคะป.5 ตรงนี้ต้องได้แล้วนะ อ่ะ ถัดไป เราไปเจาะที่ consumer กันเนาะซึ่งสอนไปแล้ว ก็คือ consumer เนี่ย there are four types of consumers. Herbivores. Herbivore are animals or consumer that eat only plant. Herbivore กินพืช ถ้าขี้เกียจอ่านภาษาอังกฤษ อยากจะจำแค่ภาษาไทยก็เขียนภาษาไทยลงไป จะได้ไม่มั่วนะคะ Carnivores. Carnivore eat meat or eat other animal พวกสัตว์กินเนื้อ Omnivore โอมเข้าไปค่ะอมเข้าไปอ่ะ eat both กินทั้งคู่ both คือทั้งคู่อ่ะ Scavenger eat dead body of plants and animal, eat dead body of living things นะ scavenger คือกินซาก แต่อย่าไปสับสนกับ decomposer นะ decomposer คือกลุ่มพวกไหนคะ mushroom fungi bacteria พวกนั้นที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ แต่อันเนี้ย consumer ต้องเป็น animals เพราะนั้นที่บอกว่าเป็น scavenger คือเป็นสัตว์กินซาก เป็นสัตว์ เป็น animal ที่ eat dead bodies นะ อ่ะเพราะนั้น อันนี้ต้องแยกให้ได้แล้วนะสองหน้านี้ต้องได้ต้องรู้เรื่องแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้ที่ครูสอนไปอ่ะมันคือ Food chain อ่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราเห็นแป๊บตอนที่เราดูเรื่อง producer consumer decomposer ทีนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยอ่ะ food chain เนี่ยจะเป็น single chain แบบนี้ค่ะ food chain ภาษาไทยคือห่วงโซ่ อาหาร อ่ะถ้าใครเรียนภาษาไทยด้วยมันคือห่วงโซ่อาหาร มันจะเป็น single chain แบบนี้เส้นเดียว แล้วก็ปกติแล้วอ่ะเขาจะเขียนแค่ producer อ่ะ start your food chain with producer. You must do that. Start your food chain with a producer. โอเคนะ เริ่มต้นห่วงโซ่อาหารด้วย producer เสมอ นะคะ ต้องเป็นพืชเสมอนั่นเองเข้าใจป่ะ อ่ะ ทีเนี้ย แล้วมันก็จะมีการกินกันเป็นทอดๆเนาะเป็น feeding relationship การกินกันเป็นทอดๆแบบนี้นะคะ ระวังอย่างหนึ่งก็คือ arrow อ่ะ the arrow always point to the one that eat the other living thing ลูกศรชี้ไปที่ตัวที่กินเสมอปะลูกศรชี้เข้าปากเสมอ สมมติประโยคนี้ ขอเขียนก่อนนะ เดี๋ยวแยกประสาทไม่ออก The fish is eaten by the cat ประโยคแบบนี้ ถ้าเราเจอประโยคแบบนี้ ไม่ใช่ใช้ eat ธรรมดาใช้ verb to be และใช้ eaten ใช้ verb to be แล้ว verb สามค่ะ อย่างเงี้ยให้หนูแปลว่าถูกกระทำ อันนี้คือปลาถูกแมวกิน ปลาถูกกินโดยแมวอย่างเงี้ยค่ะ ปลาถูกแมวกิน อ่ะ ลองดูสมมติเป็นข้อสอบ แต่มันไม่ง่ายขนาดนี้หรอกนะข้อสอบ แค่อยากให้ลองเช็คดูว่าควรจะเขียนแบบ A หรือควรจะเขียนแบบ B คะ The fish is eaten by the cat ปลาถูกแมวกิน ต้องเขียนแบบ A ถูกไหม เราต้องชี้ point the arrow to the one that eat the other living things นะคะ อ่ะ ทีนี้ฝั่งขวาเห็น food web ดูแบบเยอะ เยอะแยะขึ้นมาใช่ไหม มัน more complex ใช่ไหมคะ The combination of the food chain or when more than two food chain are linked together เอา food chain มาบวกบวกกันน่ะ นะ ก็จะได้เป็น food web food web คือสายใยอาหาร ถ้าใครเรียนภาษาไทยด้วยนะคะ เห็นไหมมันก็คือเป็น feeding relationship กินกันไปทอดๆอยู่ดี ซึ่งในธรรมชาติอ่ะ เราควรจะให้ living things ทั้งหลายอะค่ะ ได้อยู่กันแบบ food web เพราะแสดงว่าอะไรคะ เขามีแหล่งอาหารที่หลากหลาย ถ้าเป็นแบบ food chain อย่างเงี้ย ถ้าอะไรหายไปมันกระทบทั้งอันเลย ทั้งห่วงเลย มันจะลำบาก เพราะนั้นเป็นแบบ food web ดีกว่า ธรรมชาติที่สมบูรณ์ต้องมี food web ที่ complex more complex เนอะซับซ้อนนะคะ อ่ะ ทีนี้ โอเค ตรงนั้นอะในชีตหนูมีที่ครูที่รูปครูบังอะนะคะ เขาบอกว่า food chain shows the feeding relationship เป็นการกินอ่ะ feed ก็คือการ eat นั่นแหละค่ะ การกินกันเป็นทอดๆเนาะ between producer and consumer ในหนึ่งรอบ ส่วนใหญ่อะมันจะใส่แค่ producer กับ consumer เราต้อง start always start with a producer เริ่มด้วย producer เสมอนะคะ ใครเริ่มอะไรแปลกๆมา เตรียมตัว เตรียมตัวชดใช้กรรมได้เลย ต้องเริ่มด้วย producer เสมออ่ะ ถ้าอันนี้สมมติจะอ่านอ่ะ สมมติจะอธิบายเป็นคำเนาะ สมมติ teacher อธิบายเป็นคำเนี่ย มันก็คือ the grass is eaten by a zebra. The zebra is eaten by a lion นะหญ้าถูกกินโดยม้าลาย ม้าลายถูกเสือถูกสิงโตกินแบบนี้นะซึ่งสังเกตไหมนะนิดนึงนะคะ หนูจะต้องเพิ่มคำขึ้นมา producer มีปัญหา ผู้ผลิตมีอันเดียว แต่ consumer มีคำ เห็นไหม เห็นไหมอ่ะคำนี้ primary primary แปลว่าลำดับที่หนึ่งนะ primary คือก่อน คือแรก คือลำดับที่หนึ่งอะไรเงี้ย เพราะนั้นตัวที่มากิน producer คนตัวแรกอ่ะ มันคือ primary consumer นะส่วนอันนี้เขียนไว้แล้วกันเนาะ secondary consumer secondary second แปลว่าที่สอง secondary consumer คือผู้บริโภคลำดับที่สองอ่ะสังเกต primary consumer กับครูหน่อย มันต้องมากิน producer ใช่ไหม ซึ่ง producer เป็น plant ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น primary consumer ส่วนใหญ่จะต้องเป็น herbivores หรือเป็นอะไรได้คะก็กินพืชได้ omnivores โอเคไหม primary consumer it should be a herbivore or omnivore because it has to eat producer นะทีนี้ไปต่อนะจ๊ะ อันนี้เมื่อกี้ primary consumer คือลำดับที่หนึ่งใช่ไหม ในภาพนี้เห็นว่าเป็นอะไรคะ caterpillar ก็คือหนอนผีเสื้อ What is the secondary consumer? The secondary consumer is the frog กบลำดับที่สองนะทีนี้ลำดับที่สามเรียกว่าอะไรลำดับที่สามเรียกว่า tertiary จำสองอันให้ได้ก่อนนะ primary secondary แล้วก็ไปจำอันที่สามโอเคป่ะมันเรียกว่า tertiary consumer ซึ่งในภาพใน tertiary consumer ก็คือ snake. The snake is the tertiary consumer ทีเนี้ยถ้ามากินเป็นลำดับสุดท้ายอะค่ะ มันคือแบบเหมือนนักล่าที่อยู่เหนือแล้วใช่ปะอยู่top ของห่วงโซ่นี่แหละ เราจะเรียกเขาว่า apex ผู้ล่าภาษาอังกฤษว่าอะไร Predator แน่นอนว่าอยู่top ขนาดนี้ต้องเป็น predator อยู่แล้ว เป็นนักล่าอ่ะเพราะฉะนั้นพวก apex predator ส่วนใหญ่จะเป็น carnivore ใช้คำว่าส่วนใหญ่เนาะอ่ะเนี่ย อันเนี้ยอย่างไรเนี้ยนะคะ owl is an apex predator เป็นนักเขาเรียกว่าอะไรอะครูจำคำแปลไม่ได้ คือเป็นตัวที่สูงที่สุดในห่วงโซ่อาหารนี่แหละ ตัวเนี้ยมันครองนะคะอ่ะไม่มีใครไปกินมันอีกแล้วเนี่ย เราเรียก apex predator อ่ะทีนี้ไปดูอันที่ซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อยนะฮะ ก็คืออันนี้ค่ะอันนี้เป็น food web แล้วใช่ไหม producer ครูเฉลยให้เองเลยก็คือ the grass ถูกไหมคะ the grasses อ่ะบอกครูหน่อย what are the primary consumer ดูเป็นวิดีโอใช่ไหมพูดออกมาเลยแม่ไม่ว่าหรอก แม่ชอบด้วย ตอบมาเลย what are the primary consumer? Primary consumer eat producer, so rabbit อ่ะครูแทนด้วยสีนี้นะ blue นะคะ I will show all the primary consumer with blue color. Rabbit is a primary consumer as well as mouse and grasshopper. Grasshopper คือตั๊กแตนนะต้องรู้ศัพท์ชื่อสัตว์ชื่อพืชนะ เรียนเรื่องนี้ Then what are the secondary consumer? Secondary consumer eat the primary consumer. เอาเร็วตอบมาเร็ว Secondary consumer are ตัวไหนคะเป็น secondary ลำดับที่สองใช่ไหมคือ the fox, the owl, the frog, the bird นะ I'll identify them by green color, dark green color. And next, what are the tertiary consumers? Tertiary ลำดับที่สาม Tertiary consumer eat the secondary consumers. ได้ไหมฮะ โอเค the tertiary consumers โอเค ได้ไหม เออ ลืมตัวหนึ่งคุณลืมอะไรหรือว่า secondary ตัวหนึ่งคือ the hawk เพราะมันกิน rabbit เนี่ย ลืมไม่เห็น กิน rat กิน mouse ด้วยนะคะ hawk ก็เป็น secondary consumer. Tertiary consumer มา I will identify it by red color เจอไหมลำดับที่สามก็คือกินลำดับที่สองชี้เข้าปากใครบ้างอะ snake อันนี้ค่ะเออมีตัวเดียวไหม มีตัวไหนชี้จาก อ่ะ ตัวนี้ด้วย owl ด้วยนะคะเนี่ยเพราะว่ามัน eat frog. Frog is a secondary consumer ตัวนี้ก็เป็นลำดับที่สามด้วย และอันเนี้ยมีถ้าเป็นลำดับที่สี่เรียกว่าอะไร ถ้าเป็นลำดับที่สี่เรียก quaternary consumer ไม่ต้องจำก็ได้ แต่เราจำ primary secondary ให้รอดก่อน ส่วนเนี้ยตัวที่เป็นตัวสูงสุดอ่ะก็คือ the hawk เนาะ is the apex predator predator ที่แปลว่าผู้ล่าน่ะเออเพราะฉะนั้นจริงๆเนื้อหาของวันนี้มีแค่นี้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของหนูที่จะต้องไปทำ exercise เนาะซึ่ง exercise เปิดผิด เปิดให้ไหมอ่ะ exercise หน้าตาแบบนี้page 1 ก็คือ complete the following food chain with your own ideas ใช้ความคิดค่ะ complete food chain มาไม่ต้องวาดรูปก็ได้ ไม่บังคับ โอเคปะคือถ้าศิลปะมันไม่ไหว แล้วก็เขียนให้มันถูกก็พอ แค่เข้าใจก็พอ โอเคไหมคะ เออ เขียนมาก็พอ ให้ไปใช้ Google ได้นะ อยากรู้ว่าอะไรมันกินอะไรได้อะไรเงี้ย อนุญาตถือว่าได้ความรู้ตัวอ่ะไป complete มานะ จะไม่วาดรูปก็ไม่ว่าอะไรกัน แล้วก็ part 2 page 2 อันเนี้ยก็ให้ identify each statement ว่ามัน true เป็นจริงหรือว่า false นะคะ ซึ่งครูเฟิร์นจะบอกว่าอันเนี้ยมันที่ให้ลองทำตรงเนี้ย There are 15 questions, there are 15 statements that you have to identify. ตรงเนี้ยไม่ได้อยู่กับเนื้อหาแค่ตรงต้นคลิปอ่ะมันหลายหลายครั้งแล้วนะคะอันนี้อยากให้ลองทำดูคำศัพท์ไหนไม่รู้เปิดหาความหมายเฉพาะคำศัพท์ ลองแปลลองถามดูว่ามัน true or false อันนี้จะทวนเกือบทั้งหมดเลยนะอันนี้จะทวนเกือบทั้งหมดเลยสำหรับที่เรียนมาสักช่วง2สัปดาห์นี้นะคะ ต้องเริ่มทวนแล้ว เพราะครูใกล้จะจบบทแล้วก็จะมี unit test แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทวนด้วยนะ ดูคลิปนี้แล้วก็ทำแบบฝึกหัด แล้วก็ทบทวนสิ่งที่เรียนผ่านมาแล้วด้วยนะคะอ่ะเราไว้เจอกันในคลาสนะคะ หรือไม่ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ